ต้องบอกว่าดารารับเชิญที่มาร่วมสนุกกับเราเนี่ยนะคะ ที่เข้าไปในโดม
แต่สังเกตนะดาราที่กลัวจะโดนส่วนมากจะโดน
อย่าว่าแต่ดารารับเชิญแล้วเราเลย พิธีกรหญิงนี่คุณแอนนี่
อ๋อน้องแอน
โอ้ยกลัวจน
ไอตอนโดนเมื่อไหร่ไอตอนก่อนโดนดิ
ดี
ไอตอนก่อนโดนมันเร้าใจมากอยากเห็นไหม น้ำหูน้ำตาคลอเลย
ทั้งหมด ปีนี้กี่ครั้งปีนี้กี่ครั้งแอนเข้าอ่ะ
หลายทีเลยอ่ะ
ชอบแกล้งนะชอบแกล้งนะ
ปีนี้โดน 3-4 เที่ยว
ไปดูดีกว่า
ไปดูดีกว่าว่าใจร้ายกันขนาดไหน
เอาละครับ มาดูภาพบรรยากาศความตื่นเต้นตอนคุณแอนเข้าตู้กันบ้างครับ
ชัวร์เลย
ว้าย เดี๋ยว
ไม่ต่างหู เอาละครับ ยุ่งละสิครับป้ายนี้ครับมีต่างหูครับ
มาดูมาดูแอนมาดู แอนมาดู
คุณแอนเหมือนรู้ตัวครับว่าเป็นตัวเองครับ โอ้โหดูสีหน้าเธอสิครับ
หนูเพิ่งโดนระเบิดไป
แม่ มีตัดพ้อต่อว่าคุณโหน่งก็ไม่ยอมครับ
ดูหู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 
คุณโหน่งก็เปิดให้ดูอีกทีครับ นั่นครับ มีต่างหูจริงด้วยครับ
บ้าพี่มีต้องหูไป
มันมีหูคนละ
ถึงกับน้ำหูน้ำตาไหลครับ
ก็ดูต้มหูก็รู้แล้วเนี่ย เนี่ยอ้าว
ยังมีเปิดภาพมาเยาะเย้ยกันอีกครับคุณโหน่ง
ไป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  ไม่มันเสียเวลา
เอาละครับ มาลุ้นกันครับ อ้าว ไงเป็นคุณโหน่งละครับ แบบนี้คุณแอนก็ใจหายหมดเลยเลยสิครับ
เดี๋ยว ใครเปลี่ยนใครเปลี่ยนเนี่ย เมื่อกี้มีต้มหู
ก็มีต้มหูเนี่ย
แอนร้องไห้ หรือว่าใช่อีกแล้วลุ้นหน่อย
มาลุ้นกันต่อครับ คุณโหน่งยังลุ้นเหมือนเดิมครับ
สบายแล้วสบายแล้วไม่ใช่ละ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นผมแล้วครับ
มีผม1 2 3
เอาเป็นคุณแอนสิเลียมครับ โอ้โหนิ่งไปเลยครับ คุณเท่งคุณตีนดีใจกันยกใหญ่ครับ คุณแอนถึงกับอึ้งครับ นี่น้องนนนี่มาดูด้วยก็อึ้งเหมือนกันครับ
ลูกเข้าไปด้วยหรือเปล่า
นนนี่บอกไม่เข้าด้วยครับไปแล้วครับ
นนนี่ว่าโดนไหมลูก
น้องนนนี่บอกว่าแม่ไม่โดนแน่ๆครับ เดี๋ยวดูครับว่าโดนหรือไม่โดนครับ
ค่ะ
1 2 3 อ้าวโดนจริงๆด้วยครับ
โดนโดนแล้วล่ะ
มาโดนแล้วมาโดน
โดนโดนแล้วล่ะ
โอ้โหสภาพดูไม่ได้เลย ทีนี้เลือกแผ่นป้ายไหนแล้วเปิดมาเจอรูปภาพใคร เข้าไปในโดมระเบิดแน่ๆ
มาดูครั้งที่คุณหยองลูกหยีมาเป็นดารารับเชิญครับ คุณหยองก็เลือกป้ายนี้มาครับ คุณโหน่งก็ลุ้นเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวดูครับ
อย่าดาวกระจายเลย
คนเดียว
บอมหมูไม่ใช่แล้ว
เห็นผมแล้วครับ
มีผมด้วยมีผม
โอ้โห คุณแอนถึงกับกรี๊ดครับ เอาไปแล้วครับ โอ้โห คุณเท่งดีใจยกใหญ่ครับ คุณแอนหลบไปอึ้งอยู่ทางนู้นเลยนะครับ
มีพิรุธ
ดูเพลงเจ้ากรรมก็เศร้าเศร้าเหลือเกินครับ คุณแอนพยายามข่มใจครับ
1 2 3
โดนอีกแล้วครับ คุณแอนสิเลียม เดี๋ยวเรามาดูครับโฉมหน้าของคุณแอนครับ ตอนโดนแป้ง
คุณแอนตอนอายุ 80 เป็นไง จริงๆแล้วแกล้งเองหยอกเล่น
สองโป้งเลย
หยอกน้องแอน
เข้า3 ครั้งแต่โดนแค่2ก็ยังโอเคนะ
ข้อมูลแน่นนะเนี่ย ข้อมูลแน่นนะเนี่ยเพราะตัวเองไม่โดนเลยปีนี้พี่ส้ม
แปลกมากบางทีต้อง6 ลูก7 ลูก
ไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาร่วมสนุกกับเกมกันค่ะกับระเบิดเถิดเทิงค่ะ ในรอบปีเลยใช่ไหมโอ้โหสถิติของเรานะคะแน่นขนาดเลยค่ะเรามาดูสถิติกันดีกว่านะคะในรอบ1 ปีที่ผ่านมาว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะทั้งจำนวนสะสมลูกระเบิดกันไปแล้วก็โดนระเบิดกันไปเนี่ยมากน้อยกันขนาดไหนนะคะ
สะสมมากที่สุด
สะสมลูกระเบิดเยอะสุดเลยไม่ใช่ใครที่ไหนพี่เท่งค่ะ115 ลูกด้วยกันนี่
หมายถึงว่าเปิดมาเจอ5 ลูก2 ลูก 3 ลูกนี่กันรวมมา115 ลูก
115 ลูกอ่ะทั้งปี
เข้าไปอ่ะแล้ว
เข้าไปกี่ครั้งครับเข้าไปกี่ครั้ง
เข้าไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ28 ครั้งด้วยกัน
โดนเหรอ
โดนระเบิด
11 ครั้ง
เพื่อไม่ให้น้อยหน้า พี่ได้ไป115น้องสาวได้ไป103
แต่มันแตกต่างกัน
ยังไงฮะ
พี่เนี่ยพี่เข้าไป28ใช่ไหม
น้องสาว
เข้า9
9เอง
9 ครั้งโดนป่ะ
9แล้วไม่โดนเลยด้วย
ไปไม่ได้
แกนั่นแหละ
สำหรับผมนะครับผมนี่ก็สะสมไป
101 ลูก101 101 ลูก
101
กี่ครั้งครับ
เข้าไปทั้งหมด34 ครั้งครับ
เข้าบ่อยนะครับ
เอาแล้วที่โดนอ่ะโดนอ่ะ
โดนนี่ผมบอกได้เลยว่าแค่8 ครั้ง
ต่อจากพี่โหน่งก็เป็นพี่เพชรนะคะที่มีจำนวนสะสมไปถึง
99 ลูกครับ เลขดีฮะ
เข้า
เข้าไปก็ไป19
โอ้โห
ครั้ง
โดน
โดน9เฮ้ยเลข9มันดีมากเลย
แล้วก้าวหน้าไหม
ก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ ร้านผมก็ชื่ออโรมานายนะ
โอ้โหเลข9
ด้วย
ก้าวไปเรื่อยๆขนาดทองอยู่ตรงนี้ยังเดินก้าว
ต่อจากพี่เพชรนะคะก็เป็นอาจารย์เด๋อค่ะที่มีจำนวนลูกระเบิดสะสมไปถึง
96
ลูก
แค่96
แล้ว96เข้าไป
แค่9แค่16
เข้าไป16โดน
ตั้ง6
6อันนี้เลข6ดี
เลข6สวย
บอมหมู่ของเราเนี่ยนะคะก็จำนวนสะสมลูกระเบิดไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ90 ลูก
90 ลูก
นะคะทุกคนเนี่ยเข้ากันไปบอมหมู่เนี่ยเข้ากันไปถึง17 ครั้งด้วยกัน
แล้วโดนบอมหมู่จริงๆแล้วกี่ครั้ง
3 ครั้ง
โอ้น้อยมากเลยเนี่ยเรียม
มากเนอะนอกจากนั้นนะคะก็เป็นน้องทีน
89 ลูก
สะสมลูกระเบิดไป 89 ลูก
ใช่ครับผมเข้าไปทั้งหมด 17
โดน
โดนปูวีปูยำไป 7 ครับผม
โอ้เบามาก
โดนทุกครั้งก็จะขาวทุกครั้งเลย
แอน
น้องแอน
น้องแอน
สะสมลูกระเบิดไว้เท่าไหร่พี่เหมือนจะน้อยเนาะ
น้อยเลยเพราะมีอยู่ลูกเดียวนี่
ก็ใช่แต่ก็ไม่น้อยนะเยอะตั้ง 49 ลูกอะ
โอ้
ก็49
แล้วเข้าไปกี่หน
เข้าไปทั้ง 3 ครั้ง
แล้วโดนกี่ครั้ง
ก็โดน 2 ครั้งเลยอ่ะ
แอนเข้า3โดน2
แต่วันนี้ยังไม่รู้ชะตา
ยังไม่รู้เลยว่าไผ่เป็นไผ่วันนี้
ที่โดนระเบิดอ่ะ
มี4 คน
ผู้หญิง
มี5ต้องเป็น5 คน
ผู้หญิงเป็นคู่ก็
แอนจำได้ก่อนเลยคนแรกเลยน้องแจ็ค
แฟน
ฉัน
เนี่ย
ทุกคนแบบว่าสะใจมากแจ็คโดน
แบบบอมหมู่
โดนบอมหมู่ด้วย
ใช่เข้าไปทุกคนเลยไงนำพาพวกพี่ๆโดนระเบิดกันไปเลย
แล้วมีใครครับ
สุดหล่อที่กลัวมากแบบกลัวมากแล้วพูดตลอดเวลาว่าผมต้องโดนผมต้องโดนแน่ๆแล้ว
ก็เลยโดนเลย
คุณตุ้ย
AF4
แล้วคุณจาพิจิตรเตียบนี่ล่ะ
เจี๊ยบพิจิตตา น้องเจี๊ยบก็โดนไปเหมือนกันคนสวยๆก็โดนระเบิดเหมือนกันนะคะรวมไปถึงน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะคะใช่คู่เลยบอมหมู